โอ้ โอ้โอ้ โอ้ โอ้โอ้ โอ้ยงงงงครับ
นี่ปลาอื่นวะน่ะ
นี่ อีหยังนี่ครับปลาคอครับปลาคอครับ ปลา อีก ตัวไหนตัวไหนครับนี่บักใหญ่ครับหนึ่งตัวแล้วครับหนึ่งตัวแล้วบักใหญ่ครับ งูงูครับงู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  น้ำมันท่านลดนะครับเอาเฉพาะข้างๆมัน เผาปลาครับพี่น้องอาหารเช้าครับ ปลากับปลาที่สูบที่สาขึ้นมานะครับ ยกเนี้ยยกเนี้ยครับนี่นะ ปลา ครับสวัสดีครับ มื่อนี้มาสู่ปลาสาปลาคือเก่านะครับอยู่อำเภออาจสามารถ จังหวัดร้อยเอ็ดนะพี่น้อง ทีมงานอยู่กาฬสินธุ์ครับ นี่ครับทีมงาน มาคือเก่านะครับมาเบิ้งน้องนี่นะครับน้องนี่ หญ้าหลายหญ้าหลายพี่น้องหญ้าหลายบักคักเลยแต่เบิ้งลักษณะปลาน่าจะหลายนะครับ ปลาน่าจะหลายนะครับ เบิ้งน้องนี่ น้ำเลิกประมาณเพียงแอวนะครับเพียงแอวเลยน้องนี่ครับ จะมาสูบน้องนี่พี่น้องเดี๋ยวหลังจากที่ น้ำมันลด ผ้าเบิงว่ามันสิหลายส่ำใดนะครับพี่น้องเดี๋ยวติดตามชมนะครับผม ตอนนี้กำลังสูบพี่น้องใส่ถ้วยเหล็กครับ กับท่อ6 นิ้วครับกำลังสูบ หลังจากที่ลดแล้วก็เริ่ม เอาเศษหญ้าออกครับเพราะว่ามันหญ้ามันหลายอย่างน้อยครับหญ้าหลายขนาดไอ้ปลาน่าจะอยู่ตรงกลางเลยครับ เผาปลาพี่น้อง ต้องเผาปลา ปลากับปลาที่สูบที่สาขึ้นมานะครับ เบิ่งเลยพี่น้องปลาเผาเกลือ แบบเมนูลูกทุ่งลูกทุ่งครับ หลังจากที่น้ำบกพี่น้อง เดี๋ยวลงหาปลาเลยครับเห็นว่าปลาค้อนบืนขึ้นครับ
โอ้ยตัวใหญ่ก็มีอยู่มันก็ว่ามันมีปลาอยู่
อู้ ตัว มันอยู่ในตุ่มนะมันอยู่ในตุ่มเหรอ
ฮะ
อยู่ในตุ่มเหรอ
นี่ตุ่มพุ่นเนาะผมเหยียบมันมาดิคนไปเหยียบมันเนาะมาบ่นั่น
หาไงเราก็ได้ไต่ไฟหาครับ
ม่วนว่ะ โอ้ย
โอ้โอ้ โอ้ยโง่โง่โง่ครับโง่โง่ เปิด
ไป
โอ้
อะไรเมียยังมาตัวใหญ่ข้างแค่บ่
ปลาไหลปลาไหลปลาไหล โอ้
กูนึกตกใจเลย โอ้ยไปสิไปตื่นเนาะ
ผมก็ถือกันกับมันเด้
ผมย่านก็ได้อื่น
โอ้ ตัวนี้ตัวนี้ครับนี่บักใหญ่ครับหนึ่งตัวแล้วครับหนึ่งตัวแล้วบักใหญ่ครับ รุดซ้ำครับรุดซ้ำ
รุดซ้ำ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 
โอ้ย เที่ยงไปไหม เรามองนั่นละ
อีก
โอ้ยจะไปกวนกันไหนอยู่
โอ้
กันอยู่ตัวเนาะ
ไงสองพี่น้อง
เที่ยงผมมาตั้งใส่บ่ผมเป็นเรื่องอะไรดิ โอ้ยก็ตื่นเนี่ยแก
สามตัวนั้นเป็นปลาข้อหน่อยครับ โง่โง่ครับโง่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  บ้า
ปลาเขาผิดแล้วครับ โอ้โหรู้ใช่ไหม
โอ้ยป้าดพญาลินกับเจ้าไป คือหลายใช่มั้งนี่
เอาพี่กันนะ
โอ้ใส่แล้วครับพี่น้องเบิ้งครับเบิ้งครับ
ใช่ละใช่ละ
ยกแน่ยกแน่ครับยกแน่
ใช่ละพ่อใหญ่
อยู่นี่ละ
ปาด
ว่าจังสั่นละบาท
บักแง่ได้สามนะครับสามเราบักแง่ครับ
บาดผมไปคือว่าพ่อวะ
ขวดจนลึกตมบุญเนี่ย จนหอดดินแกนบุญดิ
ปลาไหลปลาไหลปลาปลาปลาเอานี่นี่นี่ปลาไหล
ปลาไหลพ่อใหญ่พ่อใหญ่เอาปลาไหลเนี่ย
โอ้ ปาดงูขึ้นหลายแฮะ
ออกใส่หำ
เป็นปลาไหลงูวะ
ปลาไหลโว้ย
ปลาไหลปลาไหลครับ
เอา
โอ้อีกแล้วพี่น้อง
พอแล้วพอแล้ว
ค่อยหาค่อยหา
โอ้ยมันหลายอยู่นี่มันหลายอยู่ มันหลายอยู่ครับ งูก็หลาย
งูหลายปลากหลาย
ปลาลุกปลาลุกปลาลุก
เอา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 
เอาบ่
บ่
ปลาลุกปลาลุกเอาสักพักว่า ตัวนึงปลาลุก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 
เป็นน้ำมันด้วย
คืออยู่เลยคือว่าว่ามีป่า
เออมันอยู่ในน้ำมีป่าในน้ำมีเขานี่ละ
เอาอีเหลือนี่มันเอาอีเหลือเนี่ย
อันงูตัวนั้นไป โอ้ย บักไงครับ 4 ตัวแล้วครับ4 ตัว5 ตัวแล้วครับ ไง
โอ้
ปลา
ยไม่หยังนี่
อีหยังนี่ครับปลาคอครับปลาคอครับ
ไม่หยังนี่
ปลา โอ้มันหลายอยู่ครับมันหลายอยู่น้องนี่
รวยรถ
หลายอยู่ครับหลายอยู่
ไปแล้วเอาเมีย
เอาไม่เอาไม่นั่น ปลา
โอ้เอาแม่โอ้ พอดีเลย
ของแท้
บักไงนี่ครับพี่น้องเมืองปาด
มันหมุนอยู่ในจังสี่ตัวนี้
เอาโน่นแดงงูด้วยทั้งหลังเจ้ามันเลื่อยไปหันครับ
แข้งมักงู
มันคนละตัวเลย
มัธยาจำงู
ตัวน้อยปันเนี่ย
เดี๋ยวมาใส่ เพราะเขาเอาดูกินใส่นั่น
เขาเจ้าดูมันมาใส่เด้
มันจะมันตามนี่แก้
ป่าแก่นเด้มีดูกงัวดูกล้วย
โอ้ตั้งแต่พระกล้วยบวชคุณละ
เย้ายืนมือข้างหลังเก็บปลา
ไว้ มันไม่เป็นตะมันปั่น
พ่อใหญ่นู้นกันพ่อใหญ่นั่นนี่ก็บ่เอาปากเนี่ย
พอยังลิ้นเอาแตะหมองเก่าเด้
โอ้
ป้าพี่น้องเบิ่งครับป่าเต็มถังแล้ว
พ่อใหญ่นี่มันตายป่าไปได้ยัง
ตายอยู่เฉยคนพัดไปใส่อยู่คนยืนเอาอยู่ของเก่าอยู่ ก็หัวแต่ว่าสั่นน่ะ
เราไม่ได้ไปใส่แล้วอยู่แตะหมองเก่านี่ <laughs> บักลายเลยเอาป่า
พัดไปใส่ก็จบอยู่นี่ คนพัดไปใส่อยู่เขาจบเอาปลาใส่
โอ้หลายอยู่พี่น้องหลายอยู่ครับ
จบเอาอยู่ของเก่าก่อนนะไงขาก่อนนะถูกเลย
มันเป็นไงว่าใส่ติ
ปลาปลาคอจังเนี่ย
คอยนะก็ต้องย้ำมัน คอยขวดแซวครับ
เดี๋ยวพ่อยเบิ่งถังเนี่ย ถังป่า เบิ่งครับป่า น้ำมันท่านลดนะครับเอาเฉพาะข้างๆมัน
วางซะ เอาปลาตัวนี้
ปลาตัวนี้ก็ปลา
โอ้บ่ โอ้ยงูลายขนาดครับ โอ้ยอีกแล้วอีกแล้วบักแง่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 โอ้ โอ้โอ้ย โอ้ย โชว์เลยนะโชว์เลยนะโชว์เลยนะ จับโชว์เลยครับ โอ้ยพี่น้องเบิ้งเบิ้งครับเบิ้งเบิ้ง
ครับโอเคโอเค
ปาด น้องนี่ถือว่าไรครับปลาถือว่าไรครับ ผู้สูบก็สูบไปก็ ทีมงานเก่าพี่น้องทีมงานเก่าจากกาฬสินธุ์นะครับ ลงหาซอยกัน
ปลานี่ก็ไหน
ตัวใหญ่คืออยู่ตัวนี้
แม่เป้าลูกเดียว
สอนปลาสดไปปล่อยบ่จัก10 ตัว คนละสีแม่นบ่แม่
ดำกิกมีคิ้วปลา
ไปห้อนนี่เด้อเผา เขาก็ห้อนเดียวกันนะ
นี่หอดหัว โอ้ พี่น้องไอ้เบิ้งครับเบิ้งเบิ้งเบิ้ง เบิ้ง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  ปาด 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 ปาด
เอานี้มาเจ้านี้ไม่เอานี้ไม่พูดไม่พูด ไปเลย พูดพูดพูดยิงกูละ
โอ้ งูพี่น้องงู ปาด
โอ้ยบ่เป็นก็ตามก็แต่ฝัน
เห็นกัน
แต่ฝันเห็นกับนอนมาหลับแล้ว
ไม่วันไม่วันตัวใหญ่เลย
<laughs> อ๋ออีกแล้ว อ๋อพี่น้อง
เอาพ่อพ้นจะปล่อยบ่พ่อไงบ่บัด
ปล่อยแล้วเนาะ โอ้ยปลาดุกยังหลายอยู่เด้เอาเด้อ
สูบน้ำขึ้นนี้
สูบน้ำขึ้นให้ผมเนี่ยพยาบาล ทำงานทำงานนี่เด้ มันไปใส่อยู่นี่
ทำงานหน่อยทำงานหน่อย
มันขุนยนต์มา มันก็ได้
ปลาไหลครับแต่ว่า งูก็ไหลกันครับ งูป่า งูป่าไหล
นี่บ่
ไอ้เสียให้มันได้หลายกว่านี้เจ้าจังเอาขึ้นมาผู้คุณครับอยู่หลังไฟพ่นครับ
โอ้ยมันลอย
โอ้นี่ตัวนึง
ปลาดุกบ่ สูบน้ำขึ้นก็ได้เนาะ
มองฮ้อนปลาครับพี่น้อง ฮ้อนขี้ตมออก
อีหยังไงล่ะ นี่ปลาอื่นวะน่ะ
นี่
เติมให้น้ำเย็นให้มันหนัก อันขอโทษมากเลย
อันนี้มันประเทศไปกินเรา ไปเวลาตู้ไปยัง
เดี๋ยวนำไปเลยครับ ปลาคอหลุด ต่อมา หาตัวหกตัวต่อโลครับมึงป่าละตัวนี้
ปลาสลิดจ้าปลาสลิด
ตำใส่แก้วตำใส่แก้ว
ใช้แมงดา
มีปลาสลิดครับพี่น้อง หลายครับปลาสลิด
ไปออกได้นี่เนาะ
น้องไม่ตัวใหญ่ครับ
มาเอาได้แมงดาใส่ถุง
ปลาสลิดหรือว่าปลาขี้เดือดปัน
ขี้มาแมงดา ขี้เอาถุงมาใส่แมงดา